วันนี้นะครับเราจะมาทำรูปภาพคำคมง่ายๆ โดยใช้รูปแบบของ Canva ครับไปกันเลย อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆมาตรงนี้ก่อนคำว่า Design ครับตรงด้านล่างนี้นะครับจิ้มเข้าไปครับทีนี้เพื่อนๆเนี่ยกดตรงนี้ครับตรงคำว่าคำค้นหาเพื่อนๆสามารถพิมพ์กันได้เลยครับคำคม เนี่ย เวลาเพื่อนๆไม่มีไอเดียนะครับเราก็สามารถมาเลือกใช้แทมเพลตในนี้ได้นะครับหรือคำคมอะไรดีเอ่ยคำคมสร้างแรงบันดาลใจ ในนี้ครับก็จะมีแทมเพลตซึ่งการแก้ไขแทมเพลตก็ไม่ยากเลยครับเดี๋ยวผมไปทำให้ดูเนาะตรงนี้ผมเตรียมไว้แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นตัวนี้ นะครับผมจะใช้แทมเพลตตัวนี้นะครับซึ่งเราสามารถปรับแก้ได้หมดเลยโอเคครับผมจะเริ่มลบผู้หญิงคนนี้ออกนะครับแล้วจะเอารูปผมเข้ามาใส่นะครับไปตรงนี้ครับคำว่าอัปโหลดนะครับผมอัปโหลดไว้แล้วครับรูปนี้ของผมนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำการลบนะครับกดเอฟเฟกต์ลบพื้นหลังออกนะครับกดออกไปเลยปึ๊บแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ ขยายรูปตัวเองขึ้นมาครับ ปึ๊บแบบนี้ทีนี้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นภาษาอังกฤษครับซึ่งผมจะเอาคำคมมาใส่เนาะตรงนี้นะครับมันมีการจัดกลุ่มอยู่นะครับให้เรายกเลิกการจัดกลุ่มแบบนี้ครับและตรงนี้ เราก็ กดแก้ไขเลยแบบนี้แล้วก็กดลบกากบาทตรงนี้ครับลบออกผมเอาคำคมมาไว้แล้วนะครับผมปุ๊บแบบนี้ครับเป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทยครับที่ผม Copy มาผมจะ Copy ตรงนี้ไว้อีกอันนึงนะครับผมปุ๊บแบบนี้ นะครับผมแล้วผมจะทำการลบภาษาอังกฤษออก ลบออกให้หมดเลยนะครับ ทีนี้เราก็เอาเลือกตัวนี้มาไว้ครับ แล้วก็จัดองค์ประกอบข้อความให้มันดูโอเคนะครับผม แบบนี้ ข้อความไม่พอปุ๊บขยายกรอบข้อความปุ๊บแบบนี้ครับ ก็บีบลงมานิดนึงนะครับผม โอเคแบบนี้ทีนี้เราอยากได้ภาษาอังกฤษเข้ามาใส่ด้วยนะครับตรงนี้เราก็เอามาได้ครับแต่ผมจะลบภาษาไทยออกครับตรงนี้ แบบนี้ครับ เลื่อนมานะครับขยาย ตรงนี้ก็เอาออกนะครับอันไหนที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็เอาออกครับแค่นี้ครับง่ายๆครับการทำคำคมนะครับผมหรือเราจะเปลี่ยนฉากพื้นหลังก็ได้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนพื้นหลังตรงนี้ให้ดูนะครับผมกดตรงนี้ครับคำว่าองค์ประกอบนะครับผมจะใช้คำว่าตรงนี้ พื้นหลังสีดำนะครับมาแล้วครับทีนี้ผมจะกดตรงคำว่าภาพถ่ายนะครับผม เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับจะเอาพื้นหลังสีแบบไหนนะครับผมก็เลือกจนกว่าที่เราจะถูกใจครับผม เดี๋ยวลองดูตัวนี้ ลองดูตัวนี้เป็นไงปุ๊บแบบนี้เอาเข้ามาทีนี้ให้ทุกคนกดตรงนี้ครับกดจุด3จุดนะครับแล้วก็เลื่อนหาคำว่าตรงนี้ครับแทนที่ background ครับก็จะเป็น background ส่วนตัวหนังสือเราสามารถเปลี่ยนสีได้ครับก็จิ้มไปที่ตัวหนังสือผมจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ ปึ๊บ โอเคส่วนตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะ แล้วก็จะมีตัวกรอบของตัวหนังสือนะครับผม ปึ๊บ ผมจะเปลี่ยนสีเหมือนกันนะครับตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วกัน แบบนี้ครับ นี่ลองขยับรูปเราหน่อยนะครับผมปึ๊บ ทีนี้เราจะขยับผมจะขยับกรอบลงมาหน่อยนะครับผมขยับกรอบ ปึ๊บอย่างนี้ จัดให้เหมาะสมนะครับ แบบนี้ครับง่ายๆครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีไอเดียแต่งภาพนะครับลองกดครับดูตรงนี้ครับตรงคำว่าดีไซน์แล้วก็สามารถพิมพ์หาได้เลยนะครับว่าต้องการอะไรแบบไหนครับก็จะมีรูปแบบให้เราเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยลองไปทำกันดูนะครับ